สวัสดีครับ นี่คือ insight NEWS เล่าข่าวการเมือง เพื่อนตท.6 ร่วมฉลองวันเกิดล่วงหน้า 78 ปีให้กับประวิตร โดยหัวหน้าพลังประชารัฐ ขอทุกคนรักกันไปเถิด เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้ พร้อมระบุนอนอาจไม่ตื่นก็ได้ วันที่ 6 สิงหาคม 2566 Facebook FC ลุงป้อม เผยแพร่คลิปบรรยากาศพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นัดพบปะสังสรรค์ นักเรียนเตรียมทหารรุ่น 6 ปี 2508 และนักเรียนนายร้อยจุลจอมเกล้ารุ่น 17 รุ่นฝนแรก จากการที่ถูกลงโทษช่วงหน้าฝน เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2566 โดยภายในงานมีการเลี้ยงอาหาร และตัดเค้กในวันเกิดล่วงหน้า ซึ่งพลเอกประวิตรจะมีอายุครบรอบ 78 ปี ในวันที่ 11 สิงหาคม 2566 โดยเค้กมีข้อความว่า สุขสันต์วันเกิดรุ่นฝนแรก เดือนสิงหาคม 2566 พลเอกประวิตรเป็นประธานตัดเค้กดังกล่าว และรับมอบดอกกุหลาบในการให้กำลังใจ และรับคำอวยพรวันเกิดล่วงหน้าให้พลเอกประวิตรอย่างอบอุ่น พลเอกประวิตรกล่าวว่า ปีนี้อายุ 78 ปีย่าง 79 ปีแล้ว ฉะนั้นกิจกรรมบางอย่างของผู้สูงอายุ นอนอาจไม่ตื่นก็ได้ในวันพรุ่งนี้ใครจะไปรู้ ฉะนั้นขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพ และรักใคร่กันไว้อย่างนี้ ชอบคุณเพื่อนๆและหลานๆทุกคน ที่มาอวยพรวันเกิด ขอให้ทุกคนมีความสุขเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ระหว่างการตัดเค้กดังกล่าว มีการเปิดเพลงรักกันไว้เถิด โดยพลเอกประวิตรได้ร้องเพลงดังกล่าวไปด้วยท่าทางอารมณ์ดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก Voice Online อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ